วันนี้รับแจกข้าวมันไก่ครับ ครบยังพี่มากี่คน สองอันนี้อีกสอง โอเคแป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโอ
ระวังหน้าหมวกนะ
กูจะไปหากินกูแล้ว
คนละเท่าไหร่นะสองอ่ะ
บ้าเหรอคนสองคนละสอง
วางข้างหลังด้วยนะ
คนละห่อก็พอแล้วแบ่งกันกินทั่วๆไป คนละสองเดี๋ยวมาตังค์กับผมไปซื้ออีกห่อหนึ่ง เนี่ยเขามาต่อแถวแล้ว เขตแล้วภาพเขตเอาเผื่อกูห่อนึง การรถไปเลย เอาเลยนะหยิบเลยเลยหมดไป
ได้ชั่วโมงนึงนะ
โอ้โหไปส่งเอง ฮะ ไป
จานดิ่งมากล้องด้วยไอ้เสือมาเร็ว
ไปเลยครับวันนี้ให้เจ้าของวินไปส่งเลยนะพี่ มาวันที่5เนาะ
อาจารย์ระวังพี่เขาหล่นอาจารย์ระวังพี่เขาหล่น
วันนี้ได้โอกาสให้เจ้าของวินไปส่งนะครับงามวัน25ครับ
ยังไงบอกขวาผมหน่อย บอกขวาผมหน่อย
เข้าทางไหนรู้ไหน เอาไป แท็กซี่ไปเลยไป
โอ้สีนะ เดี๋ยว ว่าไทยหน้าลูก ตาให้มาด้วย ตามาหาพ่อ เดี๋ยวพี่พ่อมา รอบหัวมา ไปไหนครับพี่ ในวันที่21ครับผมอนุโมทนาสาธุครับมาสองภาษาครับผม